ใครที่อยากจะดู stream เกม FIFA Online 4 หรืออื่นๆ ก็สามารถดูได้ที่Facebook Fanpage ของผมนะครับ สามารถติดตามได้ที่ใต้ description ข้างล่างนะครับผม กำหนดการวันเวลาที่จะ stream เดี๋ยวจะบอกไว้ล่วงหน้าที่ Facebook Fanpage นะครับผมก็อย่าลืมมาติดตามกันนะ
สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับผมนะตอนนี้ทุกๆคนก็อยู่กับรายการแนะนำแล้วก็รีวิวนักเตะนะครับผมแต่ก่อนที่ผมจะพูดต่อไปนี้นะครับขอบอกก่อนนะว่าภาพที่คุณดูเนี่ยมันอาจจะมีการกระตุกอะไรสักนิดหน่อยนะครับผม <laughs> ไม่นิดหน่อยอ่ะค่อนข้างเยอะเลยนะมันเหมือนมันเป็นที่ปัญหาที่โปรแกรม อัดวิดีโอของผมนะครับต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะเดี๋ยวไว้คลิปต่อไปผมจะทำการแก้ไขให้เร็วที่สุดนะครับผม ซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมาขอนำเสนอเป็น2กองหน้านะครับผมที่เรียกได้ว่า top form มากๆนะกับทีมชาติเยอรมันทั้งคู่เลยนะทั้งมิโนสลาฟโคลเซ่เนี่ยนะครับในช่วง peak ก็น่าจะรู้กันดีนะคือทุกครั้งเนี่ยแกมักจะทำประตูโดยใช้หัวเสมอนะครับผมเรียกได้ว่าฉลาดนะไม่ใช่มงบอลดีมากนะครับผมแล้วมงแต่ละลูกเนี่ยมงเป็นหายจริงๆนะคือในชีวิตจริงนะครับส่วนในเกมนะครับผมก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับผมลูกมงเนี่ยเรียกได้ว่าเป็น ทีเด็ดของแกเลยนะ และไอการที่แกมงแล้วมงอีกเนี่ยแหละนะครับผมจึงทำให้แกเนี่ยกลายเป็นดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของทีมชาติเยอรมันด้วยซ้ำนะครับผมก็มิโรสลาฟโคเซ่นั่นเองนะครับส่วนโทมัสมูลเลอร์เนี่ยถ้าเกิดใครได้ทันใน ช่วง FIFA World Cup 2014 นะครับผมก็น่าจะรู้ดีถึงความโจษจันของโทมัสมูลเลอร์นะครับผมก็ top form มากๆนะครับแล้วก็เป็นปีที่ทีมชาติเยอรมันก็คว้าแชมป์โลกไปได้นะครับ ดังนั้นผมก็เลยเอา2คนนี้จับคู่กันซะเลยนะครับผมก็เดี๋ยวผมขอมาพูดถึงโทมัสมูลเลอร์ก่อนเลยนะครับสำหรับโทมัสมูลเลอร์เนี่ยก็จริงๆแล้วนะครับมูลเลอร์ที่เป็นปี top รองมาก่อนหน้านี้เป็นปี HOT นะซึ่งผมก็ได้ทำคลิปไปแล้วซึ่งโทมัสมูลเลอร์ทุกๆปีถ้าไม่นับปี Royal Heroes เนี่ยผมมองว่ายังไงตำแหน่งที่เหมาะกับเขาที่สุดถ้าไม่ใช่หน้าต่ำจริงๆก็คงต้องเป็นตำแหน่ง playmaker นะครับผมเพราะว่าเนื่องจากความเร็วของแกเนี่ยที่เรียกได้ว่าทำได้ไม่ดีมากนะครับผมรวมไปถึง balance หรือความแข็งแกร่งแกก็ถือว่ากลางๆเฉยๆพูดง่ายๆเลยนะคือทั้งไม่มีความเร็วแล้วก็เสียบอลค่อนข้างง่ายเนี่ยจึงทำให้โทมัสมูลเลอร์เนี่ยต่อให้จะจบสกอร์ยิงในนอกกรอบเขตโทษได้คมก็จริงนะหรือว่าจ่ายบอลได้ดีเนี่ยแต่ว่า เรื่องข้อเสียของการที่มันเสียบอลง่ายไปหน่อยหรือไปถึง physical ของแกที่ค่อนข้างบางไปหน่อยเนี่ยผมเลยมองว่า มันใช้ลุย ranking จริงได้ยากถ้าเกิดไม่ได้เล่นในตำแหน่งหน้าต่ำหรือ playmaker นะครับผมและหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะอินโทมัสมูลเลอร์กับตำแหน่ง striker อะไรประมาณนี้หรือตำแหน่งริมเส้นประมาณนี้ใช่ไหมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ตำแหน่ง striker หรือตำแหน่งริมเส้นนะครับควรจะมีความเร็วกับ physical ที่ดีนั่นก็หมายความว่าทั้งความเร็วและความแข็งแกร่งอ่ะต้องดีควบคู่ตามกันมาด้วยนะครับผมซึ่งมูลเลอร์ปีนี้มันมีครบเลยนะครับซึ่งปีก่อนหน้านี้ตั้งแต่ปี HOT ไล่ลงมาเลยมันไม่มีมันช้าแล้วมันก็ไม่ได้แข็งแกร่งอะไรขนาดนั้นนะครับแต่พอเป็นปี Royal Heroes เนี่ยมันกลายเป็นว่ามันไปอัปเกรดในจุดบอดของมูลเลอร์ทั้งเรื่องของความเร็วแล้วก็เรื่องของความแข็งแกร่งของมูลเลอร์เอานะครับจึงทำให้ ณปัจจุบันมูลเลอร์นะครับผมปี Royal Heroes เนี่ยก็สามารถที่จะเอาไปเล่นในตำแหน่ง striker หรือตำแหน่งริมเส้นได้ค่อนข้าง work เลยแหละครับ แล้วจุดเด่นของโทมัสมูลเลอร์เนี่ยก็เป็นเรื่องของความเร็วแล้วก็การจบสกอร์นะครับผมการจบสกอร์ของมูลเลอร์เนี่ยทำได้ดีทุกรูปแบบเลยนะ ไม่ว่าจะยิงในกรอบเขตโทษหรือยิงนอกกรอบเขตโทษยิงเต็มข้อยิงปั่นเนี่ยทำได้ดีหมดเลยนะ ถ้าเกิดใครได้ดูไฮไลท์อย่างละเอียดเนี่ยนะครับผมในเรื่องของการหาช่องหาพื้นที่ ก็ทำได้ดีมากขึ้นนะ เพราะว่าค่าพลังยืนตำแหน่งสูงถึง 107 เนี่ยเรียกได้ว่ามีกองหน้าไม่กี่คนในเกมนะที่ค่าพลังยืนตำแหน่งจะสูงขนาดนี้นะครับจึงทำให้การหาช่องการหาพื้นที่เรื่องความจมูกไวของโทมัสมูลเลอร์เนี่ย ดีมากนะครับผมดีจริงๆนะแล้วจบสกอร์ได้ทุกรูปแบบอ่ะคือมันก็ perfect ไปแล้วนะสำหรับโทมัสมูลเลอร์นะครับผม เดี๋ยวเรามาพูดถึงพลังแฝงของโทมัสมูลเลอร์คร่าวๆกันก่อนนะครับก็มูลเลอร์เนี่ยมีพลังแฝง finesse shot นะครับผมเป็นนักเตะที่จบสกอร์ได้คมนะแล้วก็มี playmaker นะสร้างโอกาสให้เพื่อนได้ดี แล้วก็ outside foot shot cross ครับผมก็คือการยิงประตูหรือเปิดบอลก็จะมีโอกาสติดไซก็ค่อนข้างสูง ซึ่งโทมัสมูลเลอร์เนี่ยพอมันเป็นปีนี้นะครับผมอย่างที่ผมได้บอกเลยนะว่านอกจากที่จะเล่น striker ได้แล้วเนี่ยยังเล่นในตำแหน่งริมเส้นได้ตำแหน่งหน้าต่ำก็เล่นได้ตำแหน่ง playmaker ก็ยังจะเล่นได้นะเรียกได้ว่าครบเครื่องมากนะครับผมใน ตำแหน่ง forward ทุกตำแหน่งเลยนะครับผมในตำแหน่งเกมรุกเนี่ยโทมัสมูลเลอร์ทำได้ดีหมดจริงๆ เปิดบอลจากริมเส้นก็ไม่น่าเกลียดนะครับผมจบสกอร์ก็ทำได้ดีทุกรูปแบบนะครับเรื่องของความเร็วก็ถือว่าใช้ได้ ความแข็งแกร่งก็ไม่ได้บางเหมือนทุกๆ ปีก่อนหน้านี้แล้วรวมไปถึงการหาช่องหรือหาพื้นที่ก็ค่อนข้าง work นะครับและโทมัสมูลเลอร์เนี่ยก็ยังจะจ่ายบอลได้ดีเหมือนเดิมนะไม่ต่างจากปี HOTS เท่าไหร่นะครับผมเรื่องของการ killer pass การแทงทะลุช่องนะครับผมหรือว่าการจ่ายบอลให้กับเพื่อนร่วมทีมอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ดูดีไปหมดเลยนะแล้วมันยังมีพลังแฝง playmaker ด้วยไงจึงทำให้เรียกได้ว่าครบเครื่องมากนะครับสำหรับโทมัสมูลเลอร์เนี่ย skill move ของโทมัสมูลเลอร์นะครับผมก็มีถึง 4 ดาวเลยนะจึงทำให้ใช้ทักษะอะไรได้ค่อนข้างเยอะและหลากหลายมากนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยโทมัสมูลเลอร์เนี่ยมีสรีระที่ดีมากๆนะสูง 186 น้ำหนัก 75 เนี่ยจึงทำให้ความแข็งแกร่งของพี่แกหรือว่าในขณะที่แกเลี้ยงบอลเนี่ยจะถือว่าเสียบอลค่อนข้างยากนะเพราะว่าตัวมันสูงใหญ่อะไรเงี้ยนึกออกไหมแล้วเรื่องลูกกลางอากาศสำหรับโทมัสมูลเลอร์เนี่ยก็ทำได้ดีเช่นกันนะแต่ว่า <laughs> ถ้าให้เทียบกับมิโนสลาฟโคลเซ่เนี่ยมันก็คงจะ ห่างชั้นกันอยู่แล้วอะมูลเลอร์ก็พอจะหม่งได้แล้วกันใช้คำนี้นะ เรียกได้ว่าหลังจากปี Royal Heroes เข้ามาเนี่ยนะครับผมโทมัสมูลเลอร์ในปี Royal Heroes เนี่ยมันก็สามารถเอาไปเล่นในตำแหน่ง striker หรือริมเส้นได้แล้วก็คิดว่ามูลเลอร์น่าจะใช้ได้จริงแล้วนะครับสำหรับมูลเลอร์ปี Royal Heroes นะครับโอเคเดี๋ยวผมมาพูดถึงมิโนสลาฟโคลเซ่กันบ้างนะครับผมสำหรับมิโนสลาฟโคลเซ่เนี่ยก็เรียกได้ว่าความครบเครื่องของแกเนี่ยมันแน่นอนอยู่แล้วนะครับผมมันดีที่สุดในความเป็น striker แล้วนะครับผมเพราะว่าสิ่งที่แกทำได้หลักๆเลยนะครับผมก็คือการจบสกอร์ได้ทุกรูปแบบในบริเวณกรอบเขตโทษนะครับผมเรียกได้ว่าคมมากนะไม่ว่าจะเป็นการยิงเต็มข้อนะครับผมยิงแบบว่าเลียดๆนะแบบแรงๆยิงปั่นโค้งนะครับผมคือทำได้ดีหมดเลยนะในบริเวณกรอบเขตโทษแล้วโอกาสที่แกยิงในบริเวณกรอบเขตโทษโอกาสพลาดเนี่ยมันแทบจะไม่มีให้เห็นจริงๆเว้ยคือช็อตไหนที่แกยิงพลาดผมจะรู้สึกว่าเฮ้ย พลาดได้ไงวะอะไรอย่างเงี้ยเลยนะเว้ยเพราะว่าแม่งแบบโอกาสพลาดมันน้อยจริงๆนะครับผมส่วนเรื่องการยิงนอกกรอบเขตโทษหรือว่าถ้าเกิดใครจะเอามิโนสลาฟโคลเซ่ไปยิงไกลผมมองว่ามันอาจจะไม่เหมาะนะครับแต่ถ้าถามว่ามันยิงไกลได้ไหมมันก็ยิงได้นะแต่ถ้าจะให้ work นะครับผมยิงในกรอบเขตโทษจะดีกว่านะสำหรับมิโนสลาฟโคลเซ่คมกริบ ซึ่งมิโรสลาฟโคเซ่นะครับผมจุดเด่นก็อย่างที่ผมได้บอกเลยเนื่องจากไอความคมของมิแกเนี่ยแม่งโคตรเทพนะจึงทำให้ค่าจบสกอร์ที่มันสูงเริ่มต้นเนี่ยสูงถึง109เนี่ยเรียกได้ว่าไม่ธรรมดาอยู่แล้วค่าพลังหม่งบอลสูงถึง108นะครับผมกระโดดสูงถึง109สรีระสูงถึง184หนัก84จึงทำให้เรื่องลูกกลางอากาศของแกเนี่ยโอ้โหโดดเด่นสัสๆเลยเว้ยรู้สึกว่ามันแอบโกงๆนะกระโดดมันเวลามันได้กระโดด take ตัวแล้วหม่งนะครับมันจะรู้สึกว่ามันจะกระโดดได้สูงกว่า ผู้เล่นฝั่งตรงข้ามตลอดเลยมันกระโดดสูงมากแล้วตัวแม่งสูงถึง184อ่ะและค่าพลังหม่งบอลสูงถึง108และยังมันจะไปสัมพันธ์กับค่าพลังแฝงไอ้ power header อีกนะครับผมจึงทำให้เรื่องการหม่งของแกเนี่ยโอ้โหกินเต็มอ่ะแล้วผมรู้สึกว่าถ้าเกิดผมได้เปิดหม่งกับนักเตะ striker หลายๆคนเนี่ย ผมมองว่ามิโรสลาฟโคเซ่เนี่ยแม่งหม่งบอลได้ดีที่สุดแหละเท่าที่ผมเคยใช้มาเลยนะหม่งบอลดีจริง จึงทำให้ผมมองว่านะครับเวลาแกจบสกอร์เนี่ยแกก็จะจบได้ดีในกรอบเขตโทษแล้วเวลาแกเปิดโหม่งอะไรเงี้ยแกก็โหม่งได้ดีในบริเวณกรอบเขตโทษนะคือเรียกได้ว่าแกเป็นกองหน้าสายโบราณจริงๆอ่ะเป็นกองหน้าสาย poacher ที่รอจบสกอร์อย่างเดียวนะครับผมแล้วแกก็ทำได้ดีมากๆด้วยนะส่วนเรื่องการหาช่องหาพื้นที่ก็ไม่ต้องสืบนะ <laughs> ก็ไม่ต้องสืบนะสำหรับมิโรสลาฟโคเซ่นะครับผมก็ค่าพลังยืนตำแหน่งสูงถึง106เรื่องการหาช่องเรื่องความจมูกไวสำหรับมิโรสลาฟโคเซ่เนี่ยมันก็ทำได้ดีมากๆเช่นกันอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมมาพูดถึงพลังแฝงกันก่อนนะก็สำหรับมิโรสลาฟโคเซ่เนี่ยก็มี power header อย่างที่ผมได้กล่าวเลยก็หม่งบอลได้รุนแรงและแม่นยำนะครับแล้วก็มี outside foot shot cross เมื่อแกยิงประตูเนี่ยก็จะมีโอกาสติดไซก้อยได้ดีนะครับผมจึงทำให้ ช็อตที่แกยิงในบริเวณกรอบเขตโทษเนี่ยมันจะมีแบบลูกมันจะโค้งเวอร์ๆหน่อยนะครับผมซึ่งโคเซ่เนี่ยก็ทำได้ดีมากๆนะ มิโรสลาฟโคเซ่นะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็น striker ที่เรื่องของ physical หรือความแข็งแกร่งของแกเนี่ย ดีมากๆจริงๆนะครับคือผมมาดูค่าพลังความแข็งแกร่งแกเนี่ยสูงถึง96นะสมดุลถึง98เนี่ยเรียกได้ว่าคือตามค่าพลังเลยครับแข็งแกร่งมากเสียบอลยากมากๆนะคือกองหลังฝั่งตรงข้ามอ่ะถึงตัวในหลายๆครั้งเนี่ยมิโรสลาฟโคเซ่ก็ยังแข็งแกร่งและยังยื้อและยังวิ่งต่อไปได้อย่างหน้าด้านๆเลยนะคือผมรู้สึกว่าค่าพลังความแข็งแกร่งของโคเซ่เนี่ยแม่งคือทีเด็ดของโคเซ่เลยเว้ยและการหาช่องจมูกไวก็ทำได้ดีจบสกอร์ในกรอบเขตโทษมันก็ perfect ไปหมดอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ว่าเรื่องของข้อเสียของโคเซ่หลักๆก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของ skill move หรอกที่มีแค่3ดาวเท่านั้นเองนะก็ใช้ทักษะอะไรไม่ได้มากนะครับกองหน้ายุคโบราณนะเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยนะครับผมค่าพลังความเร็วสูงถึง93 สปีดต้นสูงถึง97เนี่ยแต่ผมกลับมองว่าโครเซ่เป็น striker ที่ค่อนข้างช้านะครับผมไม่ได้มีความเร็วอะไรขนาดนั้นนะแต่ว่ามันก็มีหลายๆจังหวะนะที่มันกระชากแล้วมันก็สามารถเอาชนะกองหลังฝั่งตรงข้ามได้แต่ผมมองว่ามันไม่ใช่ในเรื่องของความเร็วแต่ว่าเป็นเรื่องของความแข็งแกร่งของพี่แกต่างหากเพราะว่า หลายๆ ครั้งที่โคเซ่กระชากเนี่ยกองหลังฝั่งตรงข้ามมักจะตามทันเสมอนะครับผมแต่ว่าในหลาย ๆ ครั้งที่กองหลังฝั่งตรงข้ามตามทันเนี่ยก็ไม่สามารถเอามิโนสลาฟโคเซ่อยู่เช่นกันนะครับผมก็เรียกได้ว่า ความเร็วไม่ค่อยโดดเด่น แต่ความแข็งแกร่งเนี่ยโดดเด่นจริง ๆ นะครับสำหรับมิโนสลาฟโคเซ่นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมเรื่องของความคล่องตัวนะที่มันสูงถึง 97 เนี่ยแต่ว่าจากการที่ได้ใช้ผมรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้คล่องตัวอะไรขนาดนั้นนะก็รู้สึกว่ามีความเทอะทะให้เห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะครับสำหรับมิโนสลาฟโคเซ่นะถ้าเกิดใครที่ไม่ถนัดกองหน้าที่ใช้ skill move ไม่ได้เยอะนะแล้วก็มีความคล่องตัวที่น้อย แล้วก็ไม่ได้รวดเร็วอะไรมากเนี่ยผมว่ามิโนสลาฟโคเซ่อาจจะไม่ตอบโจทย์คุณนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวนักเตะนะทั้งโทมัสมูลเลอร์รวมไปถึงมิโนสลาฟโคเซ่ปี Royal Heroes นะครับผมก็ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชม แล้วก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมเรื่องที่คลิปมันกระตุกเนี่ยมันเป็นที่โปรแกรม อัดวิดีโอของผมจริงๆ ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับแต่ว่าก่อนจะไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับแล้วก็สตรีมนะครับผมสามารถดูได้ทุกวันนะครับผมก็รอทางแฟนเพจประกาศให้ทราบนะผมสตรีมที่ Facebook นะครับผมฝากติดตามด้วยแล้วกันนะ